ผืนป่าช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ และช่วยทำให้ระบบนิเวศของทรัพยากรธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล การปลูกป่าเป็นเป้าหมายหลักของทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อย่างบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.ให้ความสำคัญกับการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่ในครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะเป็นโครงการปลูกป่าที่ได้ลงนามร่วมกับกลุ่มปตท.ในโครงการปลูกป่า สองล้านไร่ เพาะกล้าฟื้นป่าสร้างชีวิต โดยได้ดำเนินการปลูกป่าจำนวน สอง แปลง รวมจำนวน สองร้อยสามสิบ ไร่ ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติของกรมป่าไม้ อำเภอปากชม และอำเภอนาด้วง จังหวัดเลย นับเป็นหนึ่งในการไปสู่เป้าหมาย Net Zero ในปี สองพันหกร้อยสาม ของ GPSC
ครับเราตั้งใจว่าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่น ไร่เนี่ยจะปลูกป่าให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเราจะปลูกปีหนึ่งประมาณสัก พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นะครับ นอกจากการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยการปลูกป่าเพื่อ ชดเชยแล้วเนี่ยเรายังมีแผนการที่จะปรับปรุงขบวนการผลิตของเรานะครับเพื่อให้มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง บริษัท GPSC เรามีเป้าหมายว่าจะให้มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกร้อยสาม ครับ
ในการปลูกป่าในวันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีเพราะว่าเป็นการ สร้างพื้นที่ป่าแล้วก็สร้างพื้นที่ที่มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับก่อนที่จะมีการปลูกป่าพื้นนี้นะมันมีการบุกรุกก่อนเป็นปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็มีการตัดไม้บางส่วนออกแล้วก็ปลูกป่าเข้าไปเนี่ยจะทำให้ป่าเนี่ยมีความสมบูรณ์ความหวังในอนาคตในพื้นที่เนี่ยคิดว่า ถ้าเราคืนพื้นที่ป่าขึ้นมาได้เนี่ยโดยให้ ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลด้วยเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราส่งเสริมให้เป็นป่าชุมชนเนี่ยพี่น้องประชาชนนอกจากจะได้ป่าคืนมานะครับในพื้นที่ของเขาเองแล้วเนี่ยก็จะได้แหล่งอาหารก็คืออย่างเช่นว่าวันนี้เราปลูกหลายอย่างนะครับจะมีปลูกต้นสักเนี่ย ก็จะมีเห็ดมีเห็ดด้วยพวกนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องแหล่งอาหารของชุมชนแล้วก็จะเป็นการดูแลป่าที่ยั่งยืนครับ
พื้นที่ที่ดำเนินการตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกจับกลุ่มมาก่อนเป็นเสื่อมโทรมเงื่อนไขในการปลูกป่าครั้งนี้ของเรา ก็เราจะปลูกไม่น้อยกว่าสองร้อยต้นต่อไร่สองร้อยสามสิบไร่ก็มีต้นไม้ที่ปลูกไปมากกว่า สี่หมื่นหกพัน ต้นนะฮะมีหลากหลายชนิด นะมีทั้งสักพยุงแดงมะค่าโมงแล้วก็โดยเฉพาะไม้ตระกูลวงยางตอนนี้เรา เพิ่มเชื้อเห็ดเข้าไปในอยู่ในถุงก้ายางด้วยนะฮะต่อไปชุมชนที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้รับประโยชน์มีเห็ดได้เก็บกินในต่อไปนะฮะก็สิ่งที่อยากจะฝากชุมชนต่อไปก็คือเรื่องของการป้องกันไฟป่าไม่ให้มีไฟเข้ามาทำอันตรายแล้วก็ช่วยดูแลป่าพื้นนี้อีกสิบปีข้างหน้าเวลาครบระยะบำรุงดูแลรักษาก็จะส่งมอบให้ชุมชนสามารถนำไปบริหารจัดการเป็นป่าชุมชนในต่อไปนะครับผม
GPSC มีเป้าหมายการบรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emissions ภายในปี สองพันหกร้อยสาม ผ่านกลยุทธ์การดำเนินการหลากหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือโครงการเพาะกล้าฟื้นป่าสร้างชีวิต พร้อมขยายพื้นที่ปลูกป่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ต่อเนื่องทุกปี ตั้งเป้าครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่น ไร่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งตลอดอายุโครงการสามารถช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนของทั้งสองอำเภอ และพนักงานจิตอาสาของ GPSC ที่ร่วมด้วยช่วยกันปลูกป่าทั้งสองแปลงให้เขียวขจีเต็มพื้นที่
ก็สภาพแวดล้อมของเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรมเราก็เลยอยากเห็นป่าของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์สวยงาม เวลาที่ชาวบ้านมาหาของกินอย่างเช่นหน่อไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เห็ดแล้วก็ให้ชาวบ้านเอาไปทำกินได้ค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้คือพื้นที่ของป่าไม้มันลดลง แล้วก็โลกมันร้อนก็อยากให้เพิ่มพื้นที่ป่าช่วยลดโลกร้อน แล้วก็ได้เพิ่มอากาศที่ดีๆ ให้กับชุมชนของเราค่ะ
นับเป็นโครงการที่ตอบสนองต่อนโยบายขององค์กร และสร้างประโยชน์ให้กับทั้งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชน ให้มีอาชีพ และทำให้สังคม ขับเคลื่อนไปได้ตามนโยบายหลักของประเทศ ที่ต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อลดสภาวะโลกร้อน เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเราทุกคน GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.